สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดปฏิบัติการกวาดล้าง ยี่สิบห้า ห้องเย็นกักตุนหมูวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบูรณาการกับเจ้าหน้าที่ในท้องที่ทั้งปศุสัตว์จังหวัดสมุทรสาครนักชำนาญการพิเศษกลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้าหรือกสสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครนำกำลังเข้าตรวจสอบห้องเย็นที่มีพฤติกรรมกักตุนเนื้อหมูพร้อมกัน สิบเอ็ด เป้าหมายในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครพลตำรวจเอกดำรงเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีมีความกังวลกรณีเนื้อสุกรมีราคาสูงขึ้นสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสืบสวนปราบปรามสืบเนื่องจากช่วงที่ผ่านมามีการนำเนื้อสุกรเข้ามากักตุนในห้องเย็นเป็นจำนวนมากเป็นสาเหตุให้เนื้อหมูมีราคาแพงวันนี้จึงได้มีการบูรณาการกำลังกันทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบพร้อมกัน ยี่สิบห้า จุดโดยในจังหวัดสมุทรสาครมีการตรวจสอบทั้งสิ้น สิบเอ็ด จุดพลตำรวจเอกดำรงกล่าวว่าจากการสืบสวนทราบว่ามี ยี่สิบห้า จังหวัดในจังหวัดปริมณฑลเช่นสมุทรสาครที่ประกอบธุรกิจห้องเย็นอาจเข้าข่ายมีความผิดตามพรบว่าด้วยสินค้าและบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในเรื่องการกักตุนเนื้อสุกรเกิน ห้าพัน กิโลกรัมโดยไม่แจ้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบจึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบพบว่าทางบริษัทมีจำนวนเนื้อสุกรเกินกว่ากฎหมายกำหนดโดยบางรายอ้างว่าอยู่ระหว่างดำเนินการแจ้งเนื่องจากเพิ่งได้ทราบระเบียบซึ่งจะต้องตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจนต่อไปหากพบว่าไม่ได้มีการแจ้งก็จะมีความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือหากมีการแจ้งการครอบครองไม่ตรงกับความเป็นจริงก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนายณรงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครกล่าวว่าขณะนี้มีสี่บริษัทห้องเย็นที่มาแจ้งการครอบครองซากสุกรเกิน ห้าพัน กิโลกรัมแล้วและยังมีอีกหลายบริษัทที่อยู่ระหว่างดำเนินการแจ้งโดยอ้างว่าเพิ่งได้รับหนังสือประกาศสำนักงานคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคากลางสินค้าและบริการฉบับที่หนึ่งเรื่องแบบแจ้งตามประกาศคณะกรรมการกลางเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาด้านนายณัฐวุฒิหุ่นมีทองนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าผู้ครอบครองสุกรมีชีวิตตั้งแต่ ห้าร้อย ตัวขึ้นไปและผู้ครอบครองสุกรชำแหละผ่าซีกเนื้อสุกรชำแหละมีปริมาณตั้งแต่ ห้าพัน กิโลกรัมขึ้นไปต้องแจ้งปริมาณการเลี้ยงการซื้อการจำหน่ายมิฉะนั้นจะมีความผิดตามมาตรา ยี่สิบห้า วงเล็บ สาม วงเล็บ ห้า พรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือปรับไม่เกิน ส สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับและปรับอีกไม่เกินวันละ สองพัน บาทตลอดเวลาที่ยังฝ่าฝืนหรือจนกว่าจะแจ้งพลตำรวจเอกดำรงกล่าวอีกว่าพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกพื้นที่เร่งประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเพื่อตรวจสอบบริษัทห้องเย็นเหล่านี้หากพบว่ามีพฤติกรรมกักตุนหมูจะเป็นเหตุให้ราคาเนื้อหมูขึ้นสูงไปอีกให้ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดโดยจะมีผู้แทนจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ร้องทุกข์และในช่วงบ่ายวันเดียวกันนี้ก็จะมีการบูรณาการเข้าตรวจสอบเป้าหมายที่เหลืออยู่ต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ